โอเค เป๊ะไม่มีโป๊ะ ใช่เลยใช่แน่ๆ โถถ้ารู้ว่าตัวใหม่มันจะ skill เหมือนทันจิโร่กูดองคลิป อาร์ วี เอ็กซ์ กับดาบพิฆาตอสูรดีกว่า จะได้เอามาแทนลิกเตอร์ แต่ลิกเตอร์มันก็เป็นทันจิโร่ได้อยู่นะ แต่ตัวใหม่มาเนี่ยคือมันหวยล็อกแฮะ ใช่แน่ๆมาแน่ๆ
ทำไมต้องลากผมมาดูเรื่อง skin
เอาหน้าคนดูเขาชอบ ที่ตลกคืออะไรรู้ไหมต้นแบบของไอ้หยาน ไอ้ตัวผู้กัน มันชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะ มีแผลที่เดียวกับทันจิโร่แบบเป๊ะๆเลย เออ
มันช่างบังเอิญกันเหลือเกินนะครับ
collab นี่คือคิดว่าจะมีกี่ตัว ส่วนใหญ่มันจะมาแค่สามใช่ไหม แต่ Sword Art นี่คือ มันเป็นตัวเดียวกันแต่แค่มันมาสองรอบ สองภาคก็แหละ อืม ถ้าบอกจะเอาตัวหลักสามคนเนี่ย อันที่จริงตัวหลักจริงๆมันสี่คนนะ ทันจิโร่ เนซุโกะ เซนิสึ แล้วก็อิโนสุเกะ ไอตัวหยาน ตัวผู้กัน เออช่างแม่งเถอะเรื่องชื่อ เป็นทันจิโร่แน่ๆ ถ้ามันมา ส่วนเนซุโกะ เอมิลี่แน่นอน
แต่เห็นหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นคีล่านะครับ คีล่าเหมาะกว่า
เหมาะเรื่องรูปร่าง แต่ถ้าเรื่อง skill ไม่ได้ เนซุโกะมันแยกร่างได้เหรอ ถ้าเอมิลี่นี่คือมันจะเหมาะกับภาคล่าสุดมากๆเลย เตะยับยับยิ่งกว่านักเตะแข้งสายฟ้า หลายคนอาจจะติดที่ท่าหนึ่งของเอมิลี่ ก็เอาที่จริงเป็นการสาดเลือดมวลอสูรโลหิตของเนซุโกะก็ได้อยู่นะ มันน่าจะเปลี่ยนง่ายกว่าท่าสองคีร่าที่มันแยกร่างอะ get ไหมอืม อิโนสุเกะยังไงกูให้สีภัย
แต่บางคนเขาบอกว่าเป็นอเลนนะครับ เพราะอเลนใช้ดาบคู่
นี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคีร่าเลยติดเรื่องรูปลักษณ์ว่าต้องใช้ดาบคู่ มึง เลียวมะ ใช้ดาบ มันยังเป็นอุลตร้าแมนฉีดเลเซอร์ได้ มันจะเปลี่ยนหอกสีไพเป็นดาบคู่ทำไมมันจะไม่ได้ อาเลนน่ะมีตัวที่เหมาะอยู่แล้ว เดี๋ยวไว้ค่อยพูดทีหลัง ตัวต่อมาเซนอิสึ ยังไงกูว่าหวยล็อกที่มูลาด
แต่มูลาดเขาเป็นคุณเบียคุยะไปแล้วนะครับ ตัวที่ collab ไปแล้วจะไม่สามารถ collab ได้อีก
ฮะ ใครบอกมึงเรื่องนั้นไปเอาข่าวมาจากไหน
ก็มีคนคอมเมนต์บอกอะ
เรื่อง collab นี่คือกูก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ กูก็ได้ยินคำพูดนี้มาหลายรอบแล้วแหละว่า collab ไปแล้วไม่สามารถ collab ได้อีก แต่แต่ collab นี่คือเขาซื้อลิขสิทธิ์ตัวละครใช่ไหมอย่างบีสเนี่ยก็ซื้อไอตัวประกอบหัวส้มกระสอบทรายแล้วก็พระเอก คือเขาซื้อตัวละครมาแล้วก็เอามาใส่กับตัวละครใน อาร์ วี get ไหมคือเราซื้อตัวละครเขามาใส่ในเกมเรา เขาไม่ได้ซื้อมูลาดลิปโป้แล้วก็ไบไปทำ skin บีสถ้าเป็นในกรณีที่ฝั่งโน้นซื้อก็ว่าไปอย่าง แต่เนี่ยฝั่งเราซื้อลิขสิทธิ์ไง เพราะฉะนั้นมูลาดก็ยังคงเป็นของ อาร์ วี อยู่ แค่มี skin เบียคุยะ เพราะฉะนั้นมันก็มีสิทธิ์จะ collab กับเรื่องอื่น เผื่อนึกภาพไม่ออกใครเคยเล่นเกม Identity ไฟว์ บ้าง ฉันไม่เคยเล่นแต่เพื่อนฉันเล่น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่มัน collab บ่อยมาก เพื่อนฉันบ่นแทบทุกวัน มันมีตัวที่ได้ skin collab ซ้ำอยู่ไอตัวถือปืนฉันไม่รู้จักชื่อมัน มันได้ skin ของคิริคิริเคียวโกะจากเรื่องดากานันปะ มาโกโตะจากเกม Persona ไฟว์ แล้วก็โมริรันจากโคนัน นั่นจึงทำให้เห็นว่าการ collab ก็คือการซื้อตัวละครอนิเมะมาใส่ในเกมของเรา โดยที่ตัวละครในเกมก็ยังคงเป็นตัวละครในเกมของเรา ถ้าการ collab ของ อาร์ วี เหมือนกับ Identity ไฟว์ เพราะฉะนั้นมูหลาดก็หวยล็อกที่เซนทิสึ
skin มึงมารัวๆนะมูหลาด
เพราะฉะนั้นอเลนก็อูซุย ไม่พูดเยอะไปดูภาคล่าสุด ใช่เลย ต้องเร็วกว่านี้ เพราะฉะนั้นบัตเป็นชิโนบุก็มีสิทธิ์อยู่ อย่าเพิ่งหมดหวัง แต่ถ้ากิวทาโร่เป็นนาคอสนี่คือแบบ โอ๊ย กูอยากได้ แต่กูเล่นนาคอสโคตรกาก
เออหุ่นนาคอสแม่งให้ด้วยนะ
ถ้าดาคิเป็นยุ้ยนี่คือกูทุ่มสุดตัว มีเท่าไหร่เอาให้หมด
แต่เห็นหลายคอมเมนต์บอกว่าดาคินี่ควรเป็นเวเลสนะครับ
มันก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะไม่มี skin มิสซิริไงล่ะ มิสซิริเนี่ยควรเป็นเวเลส ใครอ่านมังงะมาแล้วจะ get นะ
แล้วอากาสะควรเป็นตัวอะไรอะครับ
ถ้าตามรูปร่างก็อาจจะเป็นลาส แต่ถ้าตาม skill นะ แม่งยังไงก็ต้องฉีว่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี ฉี่เขาไม่พอใจนะครับเดี๋ยวเถอะ waifu เขานะเนี่ย
ต้นฉบับ เอช โอ เค ฉีมันเป็นผู้ชาย ดูท่วงท่า ดู อากาสะชัดๆ ถ้าไม่ติดเรื่องเพศเนี่ยกูบอกเลย ฉีอะคืออากาสะแน่ๆ
แต่มันติดตรงเพศนะสิครับ
ถ้าอาวีทำฉีเป็นอากาสะจริงเท่าไหร่กูก็ยอมนะเว้ย กูชอบอากาสะมาก <laughs> กูจะฝึกเล่นฉีทุกวันเลย
บ้าผู้ชาย
นี่ก็แค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ มันจะจริงหรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะ collab ไหม แต่ถ้าใครคิดว่าฮีโร่ตัวไหนควรเป็นตัวไหนก็บอกได้ในช่องคอมเมนต์นะ ทาจิเป็นโคคุชิโบอะไรแบบนี้ อืม spoil
ตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บทกูไอ